ข้อความต่างมิติวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการกวาดล้างพวกเลปทิเลียนพวกนาคพวกฝ่ายมืดออกไปนะคะ โดยข้อความจากเทวทูต Michael ก็คือเป็นการเสร็จสิ้นการทำความสะอาดของความมืดหรือของฝ่ายมืดเนี่ยผ่านพื้นที่เหล่านี้ที่จะเอามา ส่งข้อความให้มนุษย์เราได้รู้กันนะคะ การสรรเสริญความสว่างจาก Ambassador หรืออัคร อัครราชทูต Michael นะคะ ก็คือเราเห็นหัวหน้าทูตสวรรค์ Michael เนี่ยอันเป็นที่รักพร้อมกับผู้ติดตามของเขาแล้วก็กองทัพทูตสวรรค์แห่งแสงสีฟ้าของเขา ด้วยรูปร่างอันกำยำของนักรบนะคะพร้อมด้วยดาบเพลิงสีน้ำเงินอันทรงพลังมีโล่ของเขาสวมอุปกรณ์ป้องกันทั้งหมดแล้วก็ล้อมรอบด้วยกองทัพทูตสวรรค์เนี่ยขนาดมหึมาเลยและสิ่งมีชีวิตแห่งแสงนะก็ที่ติดตามพวกเขามาจำนวนมากมายเพื่อมาดำเนินการกวาดล้างแล้วก็ชำระล้างสิ่งสกปรกนะคะทั้งหมดเนี่ยของโลกเป็นครั้งสุดท้ายของพื้นที่ทั้งหมดนี้ซึ่งรวมถึงประเทศอาร์เจนตินาชิลีอุรุกวัยปารากวัยแล้วก็บราซิลตอนใต้ หัวหน้าทูตสวรรค์ Michael ของเราเนี่ยผู้เป็นที่รักแจ้งให้เราทราบนะคะว่าการทำความสะอาดเนี่ยจะเริ่มอีกครั้งนะคะที่ภูเขาโบสถ์ยูริทอโกเอิร์ก แล้วก็ที่ภูเขาทั้งหมดของนักบุญอลิซาเบธซานตาอลิซาเบลนะคะ มีหน่วยคอมมานโดอื่นๆที่ประจำการด้วยเรือของพวกเขาเนี่ยไปยังชิลีอุรุกวัยปารากวัยนะคะตลอดทางตอนใต้ของอาร์เจนตินาและก็บราซิลด้วยการทำงานพร้อมกัน อัครราชทูต Michael นะคะในตัวละครหลายมิติที่มีอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่งเนี่ยชี้นำแล้วก็สถิตอยู่ในทุกพื้นที่ด้านบนด้านล่างแล้วก็ทุกที่นะคะการฉายรังสีเนี่ยเพื่อการปลดปล่อยเริ่มต้นขึ้น จากที่นี่เราวิงวอนแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพระอิศวรผู้เป็นที่รักเพื่อช่วยตรีทูตก็คือเป็นเครื่องมือนะคะที่เราจะเอาไว้ป้องกันท่านนะคะเราวิงวอนแล้วก็ใช้แอทเทรียอันเป็นที่รักเท่าๆกันเพื่อใช้ดาบของเธอและก็ดาบของเทวทูต Michael นะคะต่างดาวแต่ละ ตนหรือแต่ละท่านเนี่ยเขาก็จะมีอาวุธที่แบบของเขาเองเป็นประจำตัวประจำกายไว้สำหรับป้องกันตัวเองนะคะก็คือเรานำพวกเขาเนี่ยมาจากใจและใช้ตรีศูนย์ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดของอาร์เจนตินาชิลีอุรุกวัยปารากวัยและก็บราซิลตอนใต้ พื้นที่เหล่านั้นนะคะทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานอันทรงพลังของตรีศูนย์ท่านพระอิศวรติดตามเราก็ด้วยตลอดกระบวนการนี้เราครอบคลุมพื้นที่ที่ระบุเนี่ยทั้งหมดรวมทั้งนะคะรวมถึงทางตอนใต้ของบราซิล ในขณะนี้เราดำเนินการในพื้นที่ของแบบภูเขาโบสถ์เซโรอูริทอโกและก็เทโรนนะคะแคปิตอลเดลคอมมอนเต้นะคะเซโลนเออร์ติโตลอสโทเรนเนสนะคะเป็นกระโปรงแล้วก็พื้นที่เข้าถึงนักบุญอันเนสนักบุญอลิซาเบธนะคะและก็เมืองซาโบเนียทั้งหมดเลย ตรีศูนย์ล้อมรอบพื้นที่ดังกล่าวทั้งหมดทุกเส้นทางพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยถูกเคลียร์ด้วยตรีศูนย์กับมิเกลและกับพี่น้องทุกคนในเรือส่วนของอิชิดริสนะคะยังถูกห่อหุ้มแล้วก็ชำระล้างด้วยพลังแล้วก็พลังงานของตรีศูนย์มันจะครอบคลุมทุกอย่างแล้วก็ทุกพื้นที่ของอาร์เจนตินาทุกรัฐนะคะหรือเรียกว่าจังหวัด บัวโนสไอเรสซานตาเฟ่แล้วก็ปารานานะคะระหว่างระหว่างแม่น้ำบัวโนสไอเรสนะคะแล้วก็ลงไปจนถึงพาโตโกเนีย เขาให้ความสำคัญอย่างมากกับโรซาซิโร่ การกวาดล้างขยายพลังงานชำระล้างทั้งหมดแล้วก็เป้าหมายเริ่มออกมา พวกเขาออกจาก portal ที่เทวทูต Michael เนี่ยเปิดด้วยความหวาดกลัวพวกเขาทั้งหมดถูกดูดเข้าไปใน portal ขนาดใหญ่ซึ่งเปิดออกเพื่อชำระล้างพื้นที่ทั้งหมด แมลงทุกขนาดก็ออกมาความมืดที่ทรงพลังจำนวนมากในพื้นที่ก็กำลังลดลงนะคะแล้วก็ลดลงอย่างต่อเนื่องพวกเขายังช่วยยังช่วยนะคะจากเรือและก็เรือมืดบางลำก็ถูกยิงด้วยในพื้นที่เรือมืดเนี่ยก็ถูกยิง มีเรือที่เหมือนแบบมีปลาหมึกมีหนวดบ้างก็ทำท่าเก็บ ซากเศษหินหรือก็ซากศพแห่งความมืดดูเหมือนว่าจะเป็นร่างของดวงดาว มันเปิดส่วนล่างของมันนะคะแล้วก็ดูดเข้าไป หยิบมันขึ้นมาแล้วก็ส่งมันยังไปยังประตู portal พวกเขาบอกว่า กระบวนการทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในเขตของโรซาริโอ มีข้อบกพร่องที่ทรงพลังบางอย่างที่ลดลงในพื้นที่โบสถ์หรือเรียกว่า chapel เนี่ย เช่นกันแต่แข็งแกร่งกว่าในพื้นที่ของโรซาริโอ ในพื้นที่ของบัวโนสไอเรสเนี่ยเป็นกระบวนการเดียวกันที่เขาแบบดำเนินการกับเรือประเภทเดียวกัน เป้าหมายทั้งหมดก็กำลังจะลดลง พลังงานของตีศูนย์นะคะก็ดึงพวกเขาเนี่ยเข้ามาแล้วก็โจมตีพวกเขา เรือเนี่ยจะรวบรวมพวกมันนะคะเป็นรีไซเคิลแล้วก็นำพวกมันเนี่ยผ่าน portal ไปยังโลกแห่งการชดใช้ แล้วก็ไปยังพระอาทิตย์กลาง ไปยังพระอาทิตย์กลาง หรือว่าเรียกว่า Central Sun ในพื้นที่ของเอ็กโครดมีสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดเนี่ยที่ทรงพลังมากและมันก็ถูกนำออกจากที่นั่น ขณะนี้กำลังดำเนินการแล้วเสร็จในบางส่วนการทำความสะอาดในอุรุกวัย ชิลี ปารากวัย อาร์เจนตินา และทางตอนใต้ของบราซิลด้วย เรือนะกำลังถอย portal กำลังจะปิด เราก็ขอบคุณพระอิศวรสำหรับตรีศูนย์เทวเทวทูตมิเกล ผู้เป็นที่รักและก็แอสเทรียอันเป็นที่รัก และเครื่องมือแห่งพลังทั้งหมดที่เราใช้เราเก็บมันไว้ในใจ เรือลำอื่นเนี่ยกำลังเข้ามาในพื้นที่ทั้งหมด เรือที่สูงมากใหญ่มากแผ่พลังงานอิเล็กทรอนิกส์บริสุทธิ์ของรังสีทั้งเจ็ด portal แห่งแสงเปิดขึ้นโดยเชื่อมต่อกับ Earth Diamond Sapphire Blue Crystal ซึ่งแผ่รังสีแล้วก็ผลิตอ่าเขาเรียกว่าอะไร ปิดผนึกงานในพื้นที่นั้น แสงสีน้ำเงินแผ่ออกมาจากคริสตัลไปยังสถานที่และพื้นที่ทั้งหมดที่ได้รับการปลดปล่อยโดยมิเกล ซึ่งผู้ผู้ซึ่งร่วมกับผู้บัญชาการแอตทาเชอเรนด้วย ควบคุมและก็สั่งการกระบวนการทั้งหมดนี้ ผู้บัญชาผู้บัญชาการแอสตรานะคะ หรือว่า Command แอสตราเชอเรนเนี่ยพร้อมเรือของเขาดำเนินการและก็สั่งการกระบวนการแผ่รังสีทั้งหมดนี้ จากคริสตัลแห่งแสงแสงจำนวนมากถูกฉายไปทั่วบริเวณ เพราะว่าคริสตัลเนี่ยที่แบบต่างดาวเนี่ยเขาจะใช้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเหมือนไปเป็นสิ่งวิเศษที่สุดที่เขาสามารถที่จะเนรมิตอะไรก็ได้นะคะ พวกเขาถึงห่วงแหนมากนะคะ พลังงานและแสงของรังสีทั้งเจ็ดเนี่ยและพลังงานคอสมิกจำนวนมากเนี่ยแสงโฟตอน โฟชิโทรนิก พลังงานสเกลาแทคเคโอนิก พลังงานทั้งหมดของจักรวาลนะคะที่ส่งกระแสน้ำแทรกซึมทุกสภาพแวดล้อมส่องแสงในทุกพื้นที่เลย พลังงานสีรุ้งเนี่ยแผ่กระจายนะคะไปทั่วพื้นที่ แล้วก็พลังงานแสงทั้งหมดก็แผ่กระจายแล้วก็แทรกซึมอยู่ในบรรยากาศในจิตสำนึก แล้วก็จิตใจของสรรพสัตว์และก็ทุกสรรพชีวิตเลย พี่น้องเปล่งพลังงานจำนวนมากมาจากเรือ เรือมังกรที่นั่นน่ะอยู่เหนือหัวของเราจริงๆยังแผ่พลังงานจำนวนมหาศาลไปทั่วพื้นที่ของเมืองเอิร์กในต่างดาว เรืออัลฟาโอเมก้านะคะของพระบิดาพระมารดาพระเจ้าปรากฏตัวแล้วก็เรือใหญ่เรือเยรูซาเล็มใหม่ก็เข้าสู่ชัยชนะเช่นกันน่านฟ้าทั้งหมดเนี่ยก็ถูกล้างอย่างสมบูรณ์แล้วก็ปรากฏตัวของเรือขนาดมหึมาสามลำ ได้แก่เรือมังกรคาปิคอนอัลฟาและโอเมกา เรือเยซารุมใหม่นะคะและบริษัทของเรืออื่นๆนะมีอีกมากมายทำให้เกิดแบบสนามแม่เหล็กที่รุนแรงมาก มิเกลอ่ะแจ้งเราว่างานน้ำปิดล้อมพื้นที่ที่กำลังได้ข้อสรุปเช่นกันงานสิ้นสุดลง portal ก็ถูกปิดลง พื้นที่นี้ถูกปิดสนิทด้วยพลังงานความถี่ที่สูงมากแล้วก็มีแสงเข้ามาสูงมาก portal Earth เนี่ยก็ถูกปิดแล้วก็ปิดผนึกเช่นกัน พระเจ้าพระบิดาปรากฏบนจอจิตยินดีมากกับงานทุกอย่างที่ทำพระองค์นะต้องการให้เรารู้ว่าการประทับของพระองค์ในสถานที่เหล่านี้ในงานเหล่านี้และการประทับอยู่ของพระองค์เป็นพื้นฐานทำให้งานทั้งหมดมีความเข้มแข็งลุ่มลึกและก็เคร่ง เคร่งครัดมากขึ้น เขากล่าวคำอำลาด้วยความยินดีอย่างยิ่งพระบิดาพระมารดา แล้วก็พระผู้เป็นเจ้านะคะสำหรับการชำระล้างความมืดเนี่ยก็สิ้นสุดลงนะคะชัยโย สรรเสริญแสงโคโดอิตโคโดอิตโคโดอิตอาโดไนเซบายอต ฉันคือเทวทูต Michael ก็ผ่าน channel ของเอมมานูเอลแล้วก็บาทหลวงอโดไนนะคะภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งเอิร์กนะคะ ก็มาต่อด้วยระบบนะคะบริหารงานที่ของต่างดาวว่าแต่ละแต่ละ เทวทูตเนี่ยแต่ละคนนะมี ลักษณะการทำงานอย่างไรนะคะก็คือเป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์ดาวเคราะห์นะคะเหล่าปรมาจารย์หรือ Being ต่างดาวโครงสร้างของการบริหารที่ทำงานจากระยะไกลในจักรวาลเนี่ย ก็คือเป็นสมาสมาพันธ์ของ Galactic Ultra นะคะ คือสมาพันธ์ Galactic Confederation แล้วก็อัลฟาโอเมก้าที่มีโครงสร้างขนาดเล็กแล้วก็แผ่ออกไปในมิติที่ต่ำกว่าเป็นการบริหารและก็เชื่อมโยงโปรแกรมสำหรับโลกและเราด้วยนะคะดังนั้นคำสั่งของดาวฤกษ์เรียกว่า Stellar เนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะผ่านทางหน่วยคอมมานโดแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆในระดับดาวหน่วยคอมมานโดจะทำงานร่วมกับ กลุ่มนะคะกับเราผ่านกลุ่ม Ashtar Collective นะคะไม่ใช่กองบัญชาการตระเวนอวกาศ Ashtar Ashtar Space Patrol Command Command กลุ่มอัตรานะคะ Ashtar Collective เนี่ยมีงานสองขั้นตอนระระยะแรกก็คือกลุ่มที่มีซานันดาหรือเรียกว่า Jesus เขาจะเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้อำนวยการแล้วก็ผู้ผู้บัญชาการกองเรือซึ่งเป็นอัตราเซลัน กองยานเหล่านั้นนะประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตจากเผ่าพันธุ์คริสตชนทั้งหมดเช่นชาวอาร์คทูเรียนแอนทาเรีย แอนโดรเมดาอเวเรสเฟลิเนสเป็นต้นนะคะเป็นตัวแทนของระบบ Star System เป็นกลุ่มเล็กๆจากแต่ละกลุ่ม อัตราเชอรันเนี่ยเป็นผู้บัญชาการแล้วก็เป็นหัวหน้าซึ่งหมายความว่าเขาเป็นแบบรองผู้บัญชาการแล้วก็เป็นมือขวาของผู้อำนวยการก็คือซานันดาก็คือ Jesus ของเรานะคะพระพระ Jesus เนี่ยเป็นเป็นลักษณะเป็นผู้บัญชาการของของลักษณะของจักรวาล หรือเรียกว่า Jesus เนี่ยก็คือคำสั่งของอัตราเนี่ยนอกเหนือจากการเป็นคริสติกหรือว่าคริสเตียนนะคะทั้งหมดเนี่ยก็คือสีฟ้าไพลินเขาเรียกว่า sapphire blue นั่นคือสาเหตุที่ชุดนะคะของพวกเขาจะเป็นสีน้ำเงินพวกเขาทั้งหมดเนี่ยมิเกลคำสั่งทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในความดูแลของซานันดาของ Jesus และก็อัตราเชแลนนะคะผ่านกลุ่มอัตราหรืออัตรา Collective หรือกลุ่มดาวฤกษ์คริสติก Collective เนื่องจากนะคะเป็นไปไม่ได้ที่อัตราเชแลนเนี่ยจะลงไปมากกว่ามิติ หก ดี เขาจะทำเขาจะทำผ่านเมืองต่างๆนะคะดังนั้นซานันดาแอตราจึงดำรงตำแหน่งผู้บริหารในแผ่นดินชั้นในอากาธานะคะ สมาบาลาแล้วก็จากเรือเยรูซาเล็มหรือเรียกว่าฟีนิกซ์ พวกเขาเนี่ยจะติดต่อกับเมอร์คาบาที่สร้างเมืองบลูแซฟไฟร์ภายในโลกทั้งหมดเก็บไว้ในดินแดนภายในกับสิ่งมีชีวิตและก็เผ่าพันธุ์ของเรมูเรียเมื่อจมลง สิ่งมีชีวิตและก็เผ่าพันธุ์ของเลมูเรียเหล่านี้นะคะได้ก่อเมืองขึ้นพร้อมกันเป็นกระแสน้ำวน ที่แบบประกอบเป็นเมอร์คาบ้าวางไว้ที่จุดยุทธศาสตร์ซึ่งตรงกับจุดบนพื้นผิวก่อตัวเป็นเมอร์คาบ้าจึงเกิดการรวมตัวกันของเพนตาฟานะคะขึ้นแล้วก็เพนตาฟาลงของวงกลมปริศนาของนิวเคลียส พวกเขาวางกระจกไว้ในบรรยากาศของเราตามที่เรียกกันว่าหลายคนสับสนกับ portal เพราะไม่ใช่เป็นกระจกที่รับคลื่นความถี่หรือ sapphire blue ray และเข้าสู่ชั้นบรรยากาศและจากชั้นบรรยากาศมาลดระดับลงมายังเมืองต่างๆในต่างดาวเช่นเอิร์กซึ่งเป็นเมืองสีนะคะ sapphire blue เพราะว่าผู้อาศัยที่อยู่ในยศของเทวดา แล้วก็มีเทวทูตแห่งนะคะความถี่สีน้ำเงิน Archangel of Blue Frequency แล้วก็เชื่อมต่อโดยตรงกับ Ashtar Children ในทางกลับกันนะคะของเทรอสเนี่ยเป็นเมืองในต่างดาว ซึ่งก่อตัวขึ้นโดยชาวเรมูเรียที่เหลือซึ่งสืบเชื้อสายมาจากโลกชั้นใน Inner Earth และผู้นำทางจิตวิญญาณของพวกเขาก็คืออาดามะ ซึ่งมีการผสมผสานโดยตรงกับซานันดาหรือ Jesus ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่ทำงานร่วมกันแล้วก็ผู้ติดต่อของพวกเขาบนพื้นผิวในฐานะ Starseed บางคนเนี่ยที่ได้รับข้อมูลแล้วก็ไปทำงานในพื้นผิวของกลุ่ม Ashtar Surface Ashtar Collective ตอนนี้ซานันดาแล้วก็พระพระพุทธเจ้าหรือพระโกตมะก็คือภาษาไทยคือพระโคดมใช่ไหมคะได้รับคำสั่งจากการบริหารดินแดนภายในโลก Inner Earth นะคะ Administration พวกเขาเนี่ยเป็นผู้อำนวยการโครงการสำหรับเมืองเหล่านี้ที่ก่อตัว เป็นเมอร์คาบ้านะคะแล้วก็ซานันดารับผิดชอบเปลวเพลิงสามเท่าแล้วก็ส่วนคริสตศาสนาของหัวใจแล้วก็พระพุทธเจ้าหรือพระโคดมในเวลาเดียวกันชี้นำสิ่งเดียวกันแต่มาจากสติสัมปชัญญะ พวกเขาคือผู้อำนวยการของกลุ่มพาราดอนภาพสีขาวที่จะดำรงตำแหน่งผู้บริหารโลกกลุ่มพาราดอนภาพสีขาวเป็นการเผยแพร่ของอัลฟาและโอเมก้าอัลฟาและโอเมก้าเนี่ยเป็นการเผยแพร่ของซามูนาซันตา กลุ่มพาราดอนภาพสีขาว พวกเขาเป็นความถี่ของคน ยี่สิบสี่ โบราณนะคะของวันก็คือเรียกว่า twenty-four Ancients of Day ทุกอย่างเนี่ยเป็นควอนตัมนะคะเป็นลักษณะเมคีเซดิก อันนี้ก็เป็น ข้อมูลเกี่ยวกับ ผู้บริหารทั้งหมดนะคะที่เข้ามายังโลกเรามาดูแลโลกเราในตอนนี้แล้วก็มาช่วยขจัด ความมืดขจัดพวก reptilian ที่เป็นลักษณะหัวหน้าโจ๊กๆทั้งหมดเนี่ยออกไปทั้งพื้นบนโลกใต้โลกเนี่ยไปหมดแล้วตอนนี้เราแค่เหลือที่เราแบบช่วยกันมาเพิ่มพลังงานบวกนะคะให้แบบมีการให้อภัยพยายามอย่าไปคิดอะไรลบๆมาค่ะคือใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีความสุขทำสมาธิติดต่อกับ Inner Self ของเราติดต่อสามารถติดต่อเชื่อมโยงกับเทวทูตทุกๆองค์ได้เลยนะคะถ้าเราได้ส่งฮิวออกไปทำชีวิตอย่างมีความสุขแค่นี้เองนะคะเราก็จะ เจอแต่สิ่งที่ดีมิติห้าด้วยกันทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ